กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Jack Kee Forza นะฮะ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Jack Kee Forza นะฮะวันนี้ผมมากับบังนะ บังบัง <laughs> ไม่ใช่บังแบบนั้น นี่ เป็นบังโคลนชิ้น A นะครับ ก็คือว่าบังโคลน Forza เนี่ยเขาจะแยกออกเป็น สอง ส่วนนะ จะเป็นชิ้น A แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือชิ้น B นะเขาจะแยกออกเป็น สอง ส่วนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมเนี่ยอี Forza ของผมนี่ครับมันเป็นรุ่น Forza Standard ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และทีนี้เนี่ยผมอ่ะก็เลยอ่าอยากได้บังโคลนที่เป็นสีเทานะ ผมก็ไปหาซื้อบังโคลนสีเทามา เพื่อที่ให้สีเนี่ยมันออกโทนสว่างเหมือนตัวที่เป็นพวกรถซิงค์นะครับ พอดีรุ่นปี สองสาม เนี่ยมันจะแยกกันไงว่าปี สองสาม เนี่ยบังโคลนดำพวกโลโก้ต่างๆ จะสีไม่เหมือนตัวรถซิงค์นะครับ เออผมก็เลยไปหาตัวบังโคลนสีเทาที่มันตรงรุ่นมานะเอามาใส่นะครับ เออแล้วทีนี้อยากจะกลับไปบังโคลนดำอ่าแต่ทีนี้บังโคลนดำของของเดิมมันเนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะ <laughs> ส่งผมส่งไปไหนไม่รู้ ส่งไปสับกับอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> เออน่าจะส่งไปสับกับงานทำสีแหละเมื่อก่อนมันหาเบิกยากนะครับทีนี้ผมอยากจะคุมโทนให้มันออกเทาดำเทาดำแล้วก็มีความเงางามนะฮะผมก็เลยไปลอง scratch หน้าจอในแอปดู <laughs> นี่มาเจอเลยนี่ครับ เป็นงาน pre-order นะฮะใช้เวลาเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งเต็มกว่าจะได้มานะครับ ก็คือเป็นงานหุ้มผ้าคาร์บอนของร้าน Fuji carbon อยู่จันทบุรีนะครับ สั่งในแอปส้มนะ ก็คือว่าผมรอมาเดือนเต็มๆนะตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นนะครับ อยากจะให้ดูชิ้นงานของเขานะครับว่าชิ้นงานของเขาเนี่ยจะสวยเนียนฉ่ำแค่ไหนนะฮะ มาดูคุ้มกับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหรือไม่นะฮะ ก็เอาจริงนะ ตัวบังโคลนเดิมน่ะถ้าเบิกอ่ะมันก็อยู่ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ งานฝีมืออีกนะ เออเพราะว่างานคาร์บอนเนี่ยมันเป็นงานฝีมือไง เออก็เอาจริงมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับเดี๋ยวให้ดูกันว่าหน้าตามันจะสวยแค่ไหนนะครับ บังบัง <laughs> เอาให้ดูใกล้ๆแล้วกัน นี่ทุกคนดูความฉ่ำนะฮะ โอ้โห นี่เนื้องานไม่มีตำหนิเลยนะ ส่งมาแพ็คมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ ดู อันนี้โลโก้ผมติดเองนะ เป็นสติกเกอร์ จากทางร้านนะครับ พอดีมันโล่งไง ก็เลยหาอะไรมาติด เออ เนี่ย เอาของเขาเลยมาติด Fuji carbon เดี๋ยวจะไป ติดตั้งกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปติดตั้งกัน เออ อันนี้ถ่ายในสตูนะ อืม สตูเล็กๆนะครับ อ่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวพาไปชมวิธีการติดตั้ง บังโคลนของเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เอาจริงอยู่กับ Zontes มา <laughs> มาตั้ง หลายคลิปแล้วนะ อันนี้ขอกลับมาที่ รถของเรากันบ้าง <laughs> ไปดูรถคนอื่นแล้ว มันเกิดกิเลสนะครับ ไม่เอาเรากลับมาของเราดีกว่านะ โอเค พร้อมแล้วไปชมวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ อันดับแรกก็เดี๋ยวผมจะถอดตัวเก่าออกนะ ขึ้น ขาตั้งคู่ เพื่อความสะดวกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ขึ้นเดี๋ยวมันจะ หักลำบากนะครับ เอ่อ ตัวเกลียวนะครับ เขาจะอยู่ระหว่างช่องนี้นะ ผมก็ยื่น ไขควงเข้าไป ก็ถอดออกมา พอดีใส่ กระบอกแต่งนะ มันจะ ง่ายนิดนึงนะ พื้นที่มันจะกว้างหน่อย ผมจะไม่ต้องถอดล้อนะครับ หนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้นะฮะ ก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่ โอ้ย ใส่กระบอกแต่งมันก็ดีอย่างนี้นี่ นี่แอบป้ายยา เพราะว่ามันจะสอดเข้าไปง่ายนะ พอรู้แล้ววิธีถอดก็คือ นี่ถอดหนึ่งสองสามสี่ แหม ฝั่งละสี่จุดนะครับ เออพอดีมันเป็นกระบอกแต่งไง แล้วอย่างหนึ่งต้องใช้หัว หัวดาวอะหัวแฉกอะ เนี่ย ก็ถอดไม่ยากนะ ก็ยกชุดไปเลย เพราะว่ามันเป็น มันบังคับนะ บังคับให้ถอดตัวนี้นะ มันมีน็อตข้างในอีกตัวหนึ่ง โอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็ สบายๆอยู่แล้ว แงบ ถ้าของเดิมในป่านนี้เสร็จไปแล้วนะครับ นี่ <laughs> มันจะยกออกมาอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวอีกอีกข้างหนึ่งนะครับ ถอดอีกข้าง ไป ใส่ของแต่งต้องทำใจนิดนึงนะครับ บ้านผมมีนกด้วย อ่าถอดมาแล้ว โปรเจกต์ตัวนี้เดี๋ยว ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวเรเดียนนะ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่ง ใช้น้ำมันโช้คให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ใช้น้ำมันโช้คให้คุ้มค่ากับ ราคาเงินที่ จ่ายไปนะครับ โอเคถอดมาแล้ว เดี๋ยวนะ ตอนนี้ เด่นคือว่า นี่หนึ่ง กำลังหาจุดที่ต้องถอด อย่าบอกนะว่าต้องถอดล้อด้วย <laughs> งานหยาบเลยนะ ถอดล้อเนี่ย อ่ะปลดลงมาก่อน ยกขึ้น ติดอะไรอยู่ แป๊บนึงนะครับทุกคน ผมก็เป็น ครั้งแรกเหมือนกันนะ กับการถอด เพราะว่าไอ้ตอนใส่เนี่ย ผมถอดล้อไงอืม ผมรู้แล้ว นี่ ก็แกะมันออกมานี่แหละ ไม่ต้องถอดออกมาข้างนอกนะ อืมเอาแค่ให้เห็น ให้มันขยับตัวได้นะครับ เป็นอันจบพิธี นี่ได้แล้ว ก็คือไม่ต้องยกมันออกมาหมด มันติดห่วงตรงนี้ไงเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย ติดห่วงเนี่ย ตัวยึดบังโคลนนะครับเนี่ย เออ มันก็เลยแหย่ไขควงเข้าไปไม่ได้ โอ้ย นี่ขนาดใส่บังโคลนนะ อ่ะอีกข้างนึง เราจะกลับไปเป็น Forza Standard เหมือนเดิมนะ แต่เอาเป็นแบบว่า Standard มี ราคานิดนึงนะ <laughs> ไปเรื่อยนะครับ งานคาร์บอนเขาสวยดี เดี๋ยวผมแปะ พิกัดเอาไว้ให้ใน คอมเมนต์แล้วกันนะครับแล้วก็ในคำอธิบายคลิปนะ แต่ว่ามันเป็นงานที่ต้อง pre-order เป็นงานที่ต้อง ใจเย็นนิดนึงครับนี่เห็นไหม บังเนี่ยผมถอดบังออกมาแล้ว เนี่ยเป็นงานเดิม เป็นงานแท้นะซื้อมือสองมานะครับ จากกลุ่มนี่แหละพอดีรถชนหมามานะ เออเดี๋ยวต่อไปผมจะไปเอาชิ้นใหม่มาใส่นะ ไป บังชิ้นใหม่ ดูกันว่า พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ไอ ความดุดันเหมือนที่วาง วาดเอาไว้ มันจะได้ไหม มันจะเข้ากับที่เราอยากได้หรือเปล่า นี่ทุกคน โอ้โหลายสอง ผมก็ลืมบอกนะว่ามันเป็นลายสอง เนี่ยทำท่าใส่ครับแล้ว เป็นไงครับ เออมันก็แปลกตาดีนะเนี่ย นี่ เป็น Forza Standard ของแท้เลย ลายสองโอเค เดี๋ยวมาใส่กันต่อนะครับ <laughs> แล้วก็ถอดตั้งเยอะด้วย แหม ไม่น่าเลย เดี๋ยว ประกอบให้มันเข้ารูปก่อน ไม่ค่อยใส่เกลียวนะ สองข้างครับ จัดทรงให้ดีหน่อย ผมใส่ข้างนี้ก่อน ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะผมไม่พามาดูนะ นี่ครับทุกคน ตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้โถเอ้ยเสียเวลาเลย เราก็ไม่รู้ไงนะ นี่แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปก่อน เราถอดแค่นี้แค่สองตัวนี้เอง อ่างมไปพร้อมกันนะครับ บางคน ของแต่งก็อย่างนี้นะ ยึดมันไป นี่อ่ะ ระวังนะครับ ระวัง ระวังกระบอกสีทองนะ โอ้ย เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่านที่จะใส่ กระบอกโฟก แต่ง เออ แล้วว่าจะถอดบังโคลนอะไรแบบนี้ อยากทำเองไง เอาจริงก็ไม่ยากนะแต่ว่าเราไม่ได้ถอดบ่อย <laughs> ไม่เคยถอดแบบนี้นะ เคยแต่ตอนใส่ ตอนประกอบมันเป็นอีกแบบไหม อืม ประมาณนั้นแหละ ใส่น็อตใส่เกลียวให้ครบนะครับ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เอาให้แน่นนะ รถพวกนี้ความสั่นสะเทือนมันเยอะ เดี๋ยวหล่นหาย เล่นเอาเหงื่อแตกอีกแล้วนะ นี่ กลับมาใส่ตรงนี้ก่อน <laughs> เรามาลุ้นระทึกไปพร้อมกันนะครับ บอก อย่างที่บอกไปนะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ว่า ผมเพิ่งเคยถอดมันครั้งแรกเคยแต่ใส่นะ เออ ใส่ตอนที่ว่า เอาบังเอาอีตัว งานงานโชคเนี่ยมา นี่ ไป เขาจะขยับตำแหน่งตัวนี้ แล้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อ๋อ นี่ แล้วก็ฟิกตามรูนี่แหละตำแหน่งมันไม่ยากครับ นี่ใส่เอาเข้าไป ร้อย โอ้ เรื่องง่ายๆนะฮะทำให้เป็นเรื่องยากโถ่เอ้ย เจดาว เอาให้ตึงมือก่อนแล้วกัน งานสวยอยู่ คามุอิ เดี๋ยวค่อยไปปรับตำแหน่งฝั่งนู้นต่อ อ่า มาฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวค่อยมาล็อกนะครับ นี่ ยกนี่ขึ้นมา โอ้โหอลูมิเนียม วางนะ โอเค แล้วก็ใส่สาย เอ บี เอส เข้าไปด้วย ใส่น็อตตัวเมีย อ่ะอยู่ไหนละ โอ้ตอนที่เราถอดล้อ มันใส่ง่ายไง พอทีนี้มันติดล้อครับทุกคน เจอแล้ว รถไม่แรงนะ แต่ว่าเน้นความเงา ยี่ เสร็จแล้ว ไปก็ confirm ขันตึงมือ โอเค เดี๋ยวมันจะหลุดหาย ห้า ไป ตัวนี้ นี่ก็ตึงมือเหมือนกัน มีน็อตตัวเมียอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ เฮ้ย ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับ มาขันให้มันแน่นข้าง กี้ ยังไม่แน่น แน่นแล้ว ทดสอบบังโคลนตรง เอาเกือบแล้ว ตัวหนึ่ง เรียบร้อย จบนะครับ ขั้นตอนการติดตั้ง บังโคลนคาร์บอน หรือจะเป็นบังโคลนเดิมก็เอาไปใช้ได้นะ วิธีการ แต่ มันเป็นกระบอกแต่งไง อืม มันก็เลยจะซับซ้อนนิดนึง เอาเป็นว่า อันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ อัปเกรด บังโคลนหน้า ให้เป็นงานคาร์บอนนะครับ บื้อ ดูดี นี่ของเดิม บังเดิม บังเดิม บังใหม่ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มาสนับสนุนคลิปนี้นะครับ หากสนใจนะ สนใจงานคาร์บอนสวยๆ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ อันนี้กดซื้อเองนะ ก็งานเนียนมากนะครับ ผ้าสวย เข้ากับอันเก่าเลย เฉียงเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็ฝากกดใน คอมเมนต์ก็ได้ ในคำอธิบายคลิปก็ได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ